สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน พบกันอีกครั้งกับคิดดีทำดี Channel ช่องทางที่เราได้นำเรื่องราวแห่งความเชื่อดีๆมาถ่ายทอดให้ทุกท่านได้รับฟัง เพื่อจุดประกายแห่งสติและการเตรียมพร้อม สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ ผวาหนักใต้สามจังหวัดนี้มีเมืองนรกแน่นอน หลวงปู่นิมิตเห็น พบท่านยม รูปร่างสูงใหญ่มหึมา สูงกว่ามนุษย์ถึงหกเท่า เชื่อว่านี่คือเมืองนรก ท่านผู้ฟังครับ เรื่องราวที่จะนำเสนอ ให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันในวันนี้ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหลวงพ่อจันทาถาวโร ท่านเป็นพระอริยสงฆ์ได้สนทนากับยมทูตครั้งหนึ่ง ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เมื่อออกพรรษาเป็นฤดูแล้ง ได้ไปพักที่วัดเฉลียงลับ อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ และได้ตั้งใจฝึกจิตภาวนา ตามที่ครูบาอาจารย์ คือหลวงพ่อทับ ได้สั่งสอนเอาไว้ โดยได้ให้คำสัตย์มั่นเอาไว้ว่า จะไม่ถือนอนเป็นเวลาหนึ่งวันหนึ่งคืน จะทำความเพียร อยู่ในอิริยาบถสาม คือเดิน ยืน นั่ง เท่านั้น แล้วก็ตั้งใจมั่นอธิษฐานจิต ว่าท่านนรก สวรรค์ นิพพานมีจริง ก็ขออำนาจพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงทรงบันดาลให้ได้เห็นในวันนี้หรือคืนนี้ จะได้สิ้นสงสัยสักที ว่าพระรัตนตรัยเป็นนายโกผู้นำโลก สามารถนำหมู่สัตว์ออกจากวัฏสงสารและทุกข์ได้จริง จากนั้นหลวงปู่ก็ได้ออกเดินจงกรม ก้าวเท้าขวาว่าพุทโธ ก้าวซ้ายว่าธัมโม ก้าวขวาว่าสังโฆ เมื่อครบสามรอบแล้ว ก็ย่นคำบริกรรมเป็นก้าวขวาว่าพุทธ ก้าวซ้ายว่าโธ ทำอยู่อย่างนั้นไม่ได้กำหนดเวลา มีแต่เดินกับยืนวันยังค่ำ พอจิตยึดมั่นกับพุทโธได้ไม่นาน จิตก็ปล่อยวางพุทโธ เหลือแต่ผู้รู้อยู่กับสติ พอจิตรวมลงไปนั้น จิตของท่านก็ได้วางกาย วางลม วางขันธ์ทั้งหมดลง จนได้ระดับสมาธิที่เรียกว่า อุปจารสมาธิขึ้นมา จนกระทั่งเวลาได้ล่วงไป ถึงประมาณตีสามกับสามสิบนาที ท่านก็ได้พบเห็นนิมิตผ่านเข้ามา เป็นนายนิรยาบาลแปดคน เดินออกมาจากบ้านเฉลียงลับ รูปร่างสูงใหญ่มหึมา ขนาดมนุษย์ธรรมดาถึงหกเท่า ทั้งหมดมีผิวเนื้อดำแดง สวมเสื้อผ้าสีแดง และมีผ้าแดงเขียนที่ศีรษะ มือถือง่าวปลายแหลม เดินเข้ามาหยุดยืนอยู่ตรงหน้า ห่างประมาณ สองถึงสาม วาเท่านั้น นายนิรยาบาลที่เป็นหัวหน้าได้กล่าวว่า ท่านอาจารย์ พวกข้าพเจ้าทั้งแปดคน เป็นนายนิรยาบาลมาจากเมืองนรก จะมาเอาบุคคลผู้สิ้นอายุสังขาร ซึ่งเป็นเด็กหญิงสาวอายุสิบหกปี เธอหมดเกษียณภพชาติแล้ว พวกข้าพเจ้าได้ไปทำลายธาตุขันธ์เขาให้สิ้นลมแล้ว เดี๋ยวเขาจะตามมาภายหลัง หลวงปู่จันทาได้ถามออกไปว่า พวกท่านคือนายนิรยาบาลมาจากนรกจริงหรือ จริงสิท่าน ผู้ที่ทำงานอยู่ในเมืองนรก เหมือนกับพวกข้าพเจ้านี้เรียกว่า นายนิรยาบาล นายนิรยาบาลก็เปรียบเสมือนกับพลตำรวจ จะมีจ่ายมบาล ซึ่งเปรียบเสมือนท่านอธิบดีกรมตำรวจ มีหน้าที่คอยควบคุมบัญชาการอีกที หลวงปู่จึงถามต่อไปอีกว่า พวกท่านที่ได้ไปทำงานอยู่ในเมืองนรกนั้น ได้ทำคุณงามความดีหรือความชั่วอย่างไร นายนิรยาบาลตอบว่า ความดีทั้งหลายก็ทำ ความชั่วทั้งปวงก็ทำ ทำเอาหมดทั้งนั้นไม่เลือก เมื่อสิ้นชีวิตแล้ว กรรมดีและกรรมชั่วนั้น จึงนำพาไปอุบัติ บังเกิดเป็นนายนิรยาบาล ผู้มีหน้าที่ทำงานอยู่ในเมืองนรกอันหาฤโหด หลวงปู่ได้โอกาสจึงถามต่อทันที ว่านรกนั้นอยู่ที่ไหน นายนิรยาบาลจึงคลายความสงสัยให้ฟังว่า เมืองนรกอันร้อนระอุนั้น อยู่ใต้ภูเขาเทวดาลงไป เป็นอีกเมืองหนึ่งต่างหากที่ตั้งอยู่ระหว่างกึ่งกลางของทั้งสามจังหวัด คือจังหวัดเลย ชัยภูมิ และเพชรบูรณ์ นรกนั้นเป็นสถานที่ที่ทุกข์ล้วนๆ หาความสุขไม่มีเลยแม้แต่น้อย ทุกข์เพราะสัตว์นรกจะถูกต้มด้วยน้ำร้อน และถูกสังหารด้วยหอกด้ามกล้า พลาด้ามคมของนายนิรยาบาล เป็นทุกข์อยู่อย่างนั้น หาสุขไม่มีเลย แม้เสียเสี้ยววินาที หลวงปู่ท่านจึงได้ตั้งคำถามหนึ่งขึ้นมา เป็นคำถามที่แสดงให้เห็นถึงพลานุภาพของพระพุทธศาสนา ที่จะช่วยให้คนพ้นนรกได้ โดยท่านได้เริ่มว่า คนไทยทุกคนนี่คงจะไปนรกกันหมดเลยใช่ไหม นายนิรยาบาลหัวเราะแล้วตอบว่า เปล่าหรอกท่าน คนที่มีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และมีศีลธรรมอันดีงามนั้น จะไม่ได้ไปนรก ถึงไปแล้วก็ไม่ได้ลงนรกหรอก หลวงปู่จึงถามต่อไปว่า คนไทยนี้ไม่ว่าอยู่ใกล้ไกลเมื่อตายแล้ว พวกท่านต้องไปนำเขามาทั้งหมดใช่ไหม นายนิรยาบาลตอบว่า ก็ใช่ คนในเมืองไทยนี้ไม่ว่าชาติใด ภาษาใด ศาสนาใด ก็ล้วนมีรายชื่ออยู่ในบัญชีทิพย์ของจ่ายมบาลทั้งหมด เป็นระบบสากล เขาได้จดไว้แล้ว ไม่ว่าจะอยู่ในที่ลี้ลับ ซับซ้อนขนาดไหนก็ตาม จะไปโกหกพกลมไม่ได้ทั้งนั้น และหลวงปู่ได้รับทราบคำตอบ ถึงจำนวนนรกในเมืองไทยนี้ว่า มีมากมาย รวมไปถึงสี่ภาค ก็จะประมาณสี่ขุมใหญ่ๆ และการที่คนต้องไปลงนรกกัน ก็เพราะว่ามีความเห็นที่ผิด ในความเชื่อที่ผิดไปในทางศาสนา เพราะต่างคนต่างก็อวดอ้างว่าศาสนาของตนนั้นเป็นของดีเลิศประเสริฐแท้ โดยมีความเชื่อและการปฏิบัติที่ผิดความจริง เช่นการเชื่อว่าฆ่าสัตว์นั้นไม่บาป และจะมีผู้ที่คอยรับกรรมแทนให้ นายนิรยาบาลจึงได้แจ้งแถลงไขในเรื่องนี้ว่า การพูดอย่างนั้นเป็นเรื่องของคนที่หูหนวกตาบอดที่พูด พูดหลอกลวงโลก และพูดให้คนอื่นได้หลงตามกันเท่านั้น เพราะเมื่อทำความชั่วลงไปแล้ว ก็จะต้องได้รับผลของความชั่วนั้น และเมื่อทำความดีลงไปแล้ว ก็จะต้องได้รับผลความดีนั้นเช่นกัน เรื่องของกรรมดีหรือบุญนั้น จะส่งผลให้เห็นคนที่กระทำความดี จะเห็นเส้นทางที่เป็นความจริง คือเห็นว่าทางไปยังโลกมนุษย์และโลกสวรรค์ มันจะเป็นเส้นทางที่สะอาดเตียนโล่ง เหมือนกับเขาถางป่าไปให้เรียบร้อย และเส้นทางก็จะเป็นไปตามนั้นไม่มีผิดเพี้ยน ส่วนเรื่องของคนที่ทำบาปหรือกรรมชั่วนั้น จะส่งผลให้เห็นว่าเป็นนรกนั้นเป็นทางที่สวยงาม แต่แท้ที่จริงแล้วเป็นของที่อันตราย เส้นทางที่ดูสะอาดเตียนดี เขาก็จะเห็นเป็นเปลวไฟ เห็นสัตว์ทั้งหลายที่กำลังร้องไห้คร่ำครวญ มีเลือดอาบเต็มตัวอยู่ ก็สำคัญว่าเป็นกิจกรรมสนุกสนาน รื่นเริงบันเทิง นั่นก็เป็นเพราะบาปกรรมได้ทำให้เห็นเป็นอย่างนั้น ส่วนทางไปมนุษย์หรือสวรรค์นั้น เขาจะกลับมองเห็นว่าเป็นป่ารกชัก เป็นขวากหนามนั่นเอง จากนั้นหลวงปู่ได้ซักถามนายนิรยาบาลต่อไปอีก ด้วยคำที่น่าสนใจว่า สัตว์ทั้งหลายต่างศาสนากัน เมื่อตายไปและถูกท่านนำไปสู่เมืองนรกอันหฤโหดแล้ว ท่านทำอย่างไรต่อไปกับพวกเขา นายนิรยาบาลตอบว่า เมื่อได้ไปถึงสถานที่นั้นแล้ว จ่ายมบาลจะถามว่า เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ เจ้าทำงานใดเลี้ยงชีพบ้าง สุจริตหรือไม่ บางคนก็ตอบว่าค้าขาย บางก็ว่าทำไร่ทำนา บางก็ว่ารับราชการต่างๆ โดยจะไม่สามารถโกหกได้เลย จากนั้นจ่ายมบาลจะถามต่อไปอีก ว่านับถือศาสนาอะไรกัน ซึ่งบางพวกก็ตอบว่าศาสนาพุทธ บางพวกก็ตอบว่าศาสนาคริสต์ อิสลาม ซิก และฮินดูบ้าง แตกต่างกันไป ทีนี้จ่ายมบาลจะถามถึงเทวทูตทั้งห้า คือความเกิด ความแก่ ความป่วยไข้ ความตาย และเหล่านักโทษในเรือนจำในนรกนั้น แต่ละคนพิจารณาเห็นเป็นอย่างไร โดยคำถามนั้น จะถามทีละศาสนา ตอนแรกก็จะถามศาสนาพุทธก่อน ซึ่งผู้ที่นับถือศาสนาพุทธทั้งชายหญิงก็ตอบว่าเป็นทุกข์ ทั้งนี้ เพราะอำนาจของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์นั้น ฝังอยู่ในใจของพวกเขา จึงดลบันดาลจิตใจของคนเหล่านั้นให้เป็นปราชญ์ คนเหล่านี้มีความฉลาดรู้สิ่งทั้งปวงนั้น จึงตอบคำถามโดยไม่เก้อเขิน เมื่อเดือดร้อนอาทรใจ องอาจกล้าหาญ ต่อจากนั้นจ่ายมบาลก็จะถามอีก เรื่องข้อธรรม เรื่องการทำสมถะวิปัสสนากรรมฐาน และศีล สมาธิ ปัญญา ว่ามีหลักพิจารณาเป็นอย่างไร นายนิรยาบาลดูจะต้องการชี้ว่า หากเป็นผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนา ด้วยการยึดเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ด้วยอำนาจของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ที่ฝังอยู่ในใจ และเป็นสิ่งที่เขาปฏิบัติอยู่ เขาก็จะตอบได้ โดยทุกๆสรรพสิ่งในโลกนี้ เป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา แต่ได้ตั้งคำถามที่น่าสงสัยอยู่สี่ประการ เป็นปริศนาว่าฉัตรหกคืออะไร ฉัตรเจ็ดคืออะไร และสีมาแปดคืออะไร คนที่สำรวมกาย วาจา ใจไว้ได้ และสร้างคุณงามความดีอยู่เป็นประจำ ก็จะตอบได้ หลังจากนั้นจ่ายมบาลจึงถามว่า พวกท่านเป็นนักปราชญ์ ฉลาดรู้จริง ได้รู้จักสถานที่ดี เป็นศาสนาที่ล้างบาปได้ เป็นศาสนาที่กลั่นกรองกิเลสได้จริง เป็นศาสนาที่บำเพ็ญบุญกุศล คุณงามความดีให้เกิดมีขึ้น เป็นศาสนาที่ป้องกันโลก คือหมู่สัตว์ไม่ไปถึงอบาย ไปถึงก็ไม่ได้เสวยทุกข์วิบากในอบายนั้น ฉะนั้นพวกท่านจึงไม่ต้องไปตกนรก แต่จะได้กลับไปเกิดในเมืองมนุษย์อีก หลวงปู่จึงนึกถึงคำสอนที่ปฏิบัติมาได้ว่า นี่แหละ คือเพราะอำนาจของพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า และศีลธรรม ที่ประพฤติปฏิบัติ หมั่นเพียร อุตสาหะ ด้วยละเว้นความชั่ว ทั้งทางกาย วาจา ใจ ด้วยความเคารพศรัทธาเลื่อมใสนั้น จะติดตามรักษาอยู่เป็นนิจ จะป้องกันไม่ให้ตกไปสู่โลกที่ชั่วได้ ดังพุทธสุภาษิตที่ว่า ธัมโม หะเว รักขติ ธัมมะจาริง ซึ่งแปลว่า ผู้ประพฤติธรรม ธรรมย่อมรักษาไม่ตกไปในโลกที่ชั่ว ธัมโม สุจินโน สุขมาวหิต ธรรมที่ประพฤติปฏิบัติมั่นคงดีแล้ว ทั้งกาย วาจา ใจ อบายไม่ได้ไปแน่นอน ไฟนรกก็ไม่ได้ไหม้ จะมีแต่สุคติเป็นที่ไปล้วนๆ แล้วจ่ายมบาลก็เล่าต่อไปว่า หากผู้ใดรู้แจ้งเช่นนี้ ก็จะสั่งให้นายนิรยาบาล เป็นผู้ที่เคารพนับถือ ศาสนาที่รู้แจ้งเช่นนี้ ได้กลับไปเกิดยังเมืองมนุษย์อีก ต่อมาจ่ายมบาลก็หันมาซักถาม ผู้ที่นับถือศาสนาอื่นๆว่า ศาสนาของท่านสอนอย่างไร ผู้ที่นับถือศาสนาอื่นๆ ที่ไม่ใช่ศาสนาที่ดี หรือไม่ได้สอนคนให้พ้นทุกข์ ไม่ได้สอนให้เป็นคนดีนั้น ก็จะตอบว่า ไม่รู้ จ่ายมบาลก็ถามเรื่องปริศนาธรรมอีก และหลักสำคัญต่างๆ ที่เกี่ยวกับคำสอนของศาสนาที่ดีทั้งหมด ก็ไม่มีใครตอบได้เลย จากนั้นจ่ายมบาลก็จะเรียกให้ยมทูต พาคนเหล่านั้นไปลงนรก ซึ่งก็แล้วแต่กรรมของสัตว์เหล่านั้นว่ามีมากน้อยเพียงใด บางจำพวกก็หมื่นปี บางจำพวกก็เป็นแสนปี ต่างถูกต้มด้วยน้ำร้อน และถูกสังหารด้วยหอกคมด้ามกล้า พลาด้ามคมของนายนิรยาบาล ซึ่งเป็นทุกข์ไปจนกว่าจะพ้นจากสถานที่นั้น เมื่อพ้นจากนรกแล้ว ก็จะไปเป็นเปรต พ้นจากเปรตแล้ว ไปเป็นอสุรกาย แล้วไปเป็นเดรัจฉานต่างๆ ท่องเที่ยวเกิดดับในภพน้อยภพใหญ่ ใช้กรรมใช้เวรอยู่อย่างนั้น ไม่มีวันจบสิ้นได้ เป็นทุกข์ยากแสนลำบาก ไร้ทรัพย์ อับปัญญา เพราะความดีของตนไม่มีเลย นายนิรยาบาลได้เล่าเรื่องต่างๆในเมืองนรก ให้หลวงปู่ได้ฟังอย่างนั้น แล้วก่อนจะจากไป นายนิรยาบาลก็ได้กล่าวกับหลวงปู่ทิ้งท้ายไว้ ท่านอาจารย์บวชในพุทธศาสนาแล้ว ก็จงไปเทศแนะนำพร่ำสอนพี่ป้านาอา ให้เขาทั้งหลายเอาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่พึ่ง บำเพ็ญทาน ศีล ภาวนา อย่าได้ละลด ชีวิต ร่างกาย ล้วนแต่เสื่อมสลาย พิจารณาธาตุขันธ์ว่าเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตาอยู่เสมอ จึงจะเกิดความเบื่อหน่าย ไม่ยินดีในโลกสงสารอีกต่อไป จิตใจจะเห็นว่าธาตุขันธ์ไม่พอกับความต้องการ ไม่นานก็พลาดพลาดกันไปเท่านั้น แล้วจงบอกให้คนเหล่านั้น ให้เร่งรีบสร้างบุญ อย่าผลัดวันประกันพรุ่ง รีบสะสมแต่บุญกุศล ทาน ศีล และภาวนา กอบโกยบุญกุศลใส่ตนไว้ จะมากจะน้อยประณีตปานใด ก็เป็นของเราหมด ผู้ที่นับถือศาสนาพุทธ ด้วยน้ำใสใจจริง แม้เพียงน้อยนิด ไปถึงแล้วก็ไม่ได้ตกนรกเป็นแน่นอน จากนั้นพวกนายนิรยาบาลก็ลาจากไป ต่อมาไม่นาน หลวงปู่ก็ได้เห็นว่า มีหญิงสาวคนหนึ่ง เดินออกจากบ้านเฉลียงลับ เมื่อเดินมาถึงก็กราบหลวงปู่และพูดว่า ท่านอาจารย์ ดิฉันหมดเกษียณภพชาติมนุษย์ จะได้ไปสู่เมืองนรก ใจก็ร้อนเหมือนไฟ ขออนุโมทนาส่วนบุญกับท่านบ้างเถอะ หลวงปู่ก็เลยอุทิศส่วนบุญให้ว่า แม่หนูน้อย จงตั้งใจยินดีในการโมทนา รับส่วนบุญกับหลวงพ่อนะ บุญกุศลทั้งปวงที่ได้บำเพ็ญมา ขอแบ่งครึ่งให้นะ แม่หนูน้อย จงตั้งใจโมทนารับเอาไปเถิด เมื่อเธอได้รับบุญนั้นไป แล้วเธอก็กล่าวว่า ใจที่ร้อนๆเมื่อสักครู่ เมื่อได้รับส่วนบุญจากหลวงปู่แล้ว ใจก็เย็นสบายดี จะไปนรกไหมเจ้าคะ หลวงปู่จึงปลอบใจว่า ไม่ตกนรกแน่ แม่หนูน้อย จงบริกรรมพุทโธ ธัมโม สังโฆเสมอ อย่าได้ลดละ อย่าได้ประมาท เมื่อไปถึงนรกแล้ว จ่ายมบาลเขาจะซักไซ้ไต่ถาม เรื่องเทวทูตห้า และอำนาจของพุทโธ ธัมโม สังโฆ ที่ฝังอยู่ในจิตใจของแม่หนูน้อยนั้น ก็จะสามารถตอบได้ สมบัติทั้งหลายทั้งปวงนั้นล้วนเกิดขึ้นจากพุทโธ ธัมโม สังโฆทั้งนั้น เธอก็รับคำว่าเจ้าค่ะ จากนั้นก็กราบลงสามครั้ง แล้วขอลาออกเดินทางตามนายนิรยาบาลไป หลวงปู่ก็จดจำรูปร่างลักษณะของสาวน้อยคนนั้นไว้ เป็นคนผิวขาว ผมยาว ใบหน้ารูปใบโพธิ์สวมเสื้อผ้ากลางเก่ากลางใหม่ มีผ้าขาวเฉลียงบ่า นุ่งผ้าซิ่น มีลวดลายที่ปลายทั้งสอง ในขณะนั้นเป็นเวลาตีสามกว่าแล้ว จิตก็เลยถอนออกจากสมาธิ พอจิตถอนออกแล้ว ก็ได้ยินเสียงร้องไห้มาจากบ้านเฉลียงลับ ซึ่งวัดกับบ้านอยู่ไม่ไกลกันนัก พอตื่นเช้าออกไปบิณฑบาต พอกลับมาถึงวัด ก็มีโยมที่เป็นผู้ชายนำอาหารอันประณีตมาถวาย แล้วจึงพูดว่า ท่านอาจารย์ครับ เมื่อคืนลูกสาวของข้าพเจ้า เธอได้ขาดใจตายเสียแล้ว เมื่อเวลาประมาณตีสาม ซึ่งก็ไม่น่าเชื่อว่าเมื่อคืนนี้เอง ตอนที่หญิงสาวคนนั้นไปหาหลวงปู่ในนิมิตนั้น ก็เป็นช่วงระยะเวลาตีสามพอดี ก็เลยพูดกับโยม ด้วยความถ่อมตนไปว่า อาตมาเพิ่งมาอยู่ใหม่ ไม่เคยพบเห็นลูกสาวของโยม แต่ก็จะแถลงไขให้ทราบนะ ว่าลูกของโยมคนนั้น หมดเกษียณภพชาติเพียงแค่นั้น เพราะบุญเก่าของเขาเอามาน้อย มีนายนิรยาบาลแปดคนเอาตัวไป พวกนายนิรยาบาล ก็มาสนทนากับอาตมาอยู่ที่วัดนี่แหละ เขาบอกว่ามีหญิงสาวแค่อายุสิบหกปี หมดเกษียณภพชาติเพียงแค่นั้น แล้วทีนี้ลูกสาวของโยมเป็นคนผิวขาว ไว้ผมยาว ใบหน้ารูปใบโพธิ์ สวมเสื้อกลางเก่ากลางใหม่ มีผ้าเฉลียงบ่า นุ่งผ้าซิ่นสีลายคล้ายงูเหลือมใช่ไหม ชายผู้นั้นก็ตอบว่าใช่แล้วครับ มันไม่ผิดเลย ลักษณะถูกต้องตรงทุกอย่าง ลูกของโยมเขาเป็นคนดี เป็นคนที่มีกริยามารยาทดูงดงาม เรียบร้อย สุภาพ มีท่าทางเป็นนักปราชญ์ใช่ไหม ใช่แล้วครับ ลูกของข้าพเจ้า เมื่อเกิดมาพอรู้เดียงสาแล้ว เช้าวันไหน ถ้าเธอไม่ได้ทำบุญ และจะไม่ยอมไปโรงเรียน ไม่ว่าจะมีงานบุญบวช บุญกฐิน หรือบุญอะไรที่ไหน ใกล้หรือไกล ที่บ้านน้อยเมืองใหญ่ เป็นต้องไปร่วมทั้งนั้น บางทีก็ไปนานเป็นสิบวันหรือยี่สิบวัน แล้วกลับมาด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสเสมอ พอหลวงปู่ได้ฉันเช้าเสร็จแล้ว โยมผู้เป็นทายก ก็นิมนต์ไปทำพิธีเพื่อเผาศพ ลูกสาวของเขาตั้งแต่เช้า เมื่อไปถึง หลวงปู่ได้เปิดผ้าลวงดู ก็เห็นศพมีรูปร่างหญิงสาว เหมือนอย่างที่เธอไปหาในนิมิตเมื่อคืน พอทำกิจพิธีทุกอย่างเสร็จแล้ว ก็เผาศพเป็นการเสร็จพิธี ท่านผู้ฟังครับ เรื่องนี้หลวงปู่จันทาถาวโร ท่านได้เห็นด้วยตนเองว่า นรกนั้นมีแน่นอน เพราะได้เห็นทูตานุทูต คือนายนิรยาบาลเป็นผู้ส่งข่าวสารให้ทราบ พร้อมทั้งคนตายให้เห็นเป็นพยานอีกด้วย ท่านจึงสิ้นสงสัย เรื่องนรกสวรรค์ที่เคยมีมาทั้งหมด ท่านผู้ฟังครับ เรื่องนรกและสวรรค์นั้น จะมีอยู่จริงหรือไม่ ยังไม่มีหลักฐานหรือการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ ที่แน่ชัดยืนยันได้ แต่อย่างไรก็ตามครับ ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธ ความเชื่อและคำสอนของพระพุทธเจ้า ได้เน้นย้ำถึงคุณค่าของการทำความดี ซึ่งเป็นแนวทางให้เราดำเนินชีวิตอย่างมีสติ มีศีลธรรม และห่างไกลจากสิ่งที่เรียกว่านรก ทั้งในรูปแบบนามธรรมและรูปธรรม การทำความดีไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือ ในการหลีกเลี่ยงผลกรรมในภายหน้าเท่านั้น แต่ยังช่วยส่งเสริมให้ชีวิตในปัจจุบัน ดำเนินไปด้วยความสงบสุขและเจริญงอกงาม ครับ เรื่องราวที่นำมาถ่ายทอดในวันนี้ จึงเป็นเพียงส่วนหนึ่งของความเชื่อส่วนบุคคล ท่านผู้ฟังทุกท่าน ควรใช้วิจารณญาณในการรับฟัง และนำไปพิจารณาตามความเหมาะสมครับ ขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูลที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ขอทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ